ทายกันทุกวัน สวัสดีบอกรักทักทายกันทุกวันเนาะ พี่น้องของเราเป็นกำลังใจให้นะคะพี่สุธินีขอบคุณพี่จิน ทายจ้า คุณครูเอื้อง สวัสดีผอละมุดจ้ายายลาว คือผอละมุดจ้า เมื่อวานนี้พอลงจากไลฟ์ก็ฝนครึมคลำครึมคลำเหมือนกันเนาะ ที่นี่เนาะ bye bye จ้าทุกคน น้องพัด bye bye นะจ้ารักนะจ้ารักน้องพัดจ้า จ้ะ สวัสดีบอกรักทักทายนะจ้าสวัสดีมีความสุขจ้า เพื่อนๆของ <laughs> เล่นเล่นเล่นวิ่งเล่นวิ่งเล่นนะจ้ากับพาเพื่อนๆดูเนาะ พูดคุยทักทายสุที่นี่ก็อย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยู่นิ่งหรอกจ้า เพื่อนๆทุกคนจ้าคุณอุดมรัตน์ก็สวัสดีพี่โฟ สวัสดีจ้าคุณจิน มีมิตรภาพให้กันเนาะมีมิตรภาพมีสายสัมพันธ์ให้กัน ทั้งหมดเลยเนาะ ทำเหนื่อยหรือทำสนุกก็ทำไปอะจ้ะทำไปเพราะว่าเราชอบแล้วเราเลือกแล้วที่จะทำเนาะ ริมคลองก็มา พูดคุยทักทายกับเพื่อนๆนะจ๊ะ ผ่านสื่อ ผ่านโลกโซเชียล สวัสดี คอมเมนต์มีความหมายเนาะ มีคำหมายทุกคำพูดมีความหมายทุก การรับ ของแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแว่นใสแว่นอะไรนี่แม่ก็ต้องตีลังกาใส่หมดเลยจ้าต้น ยิ้มแป้นมาเลยนะ ยิ้มมาเลยนะจ๊ะ <laughs> รักทักทายจ้า เพิ่นยังบ่มาจ้าเพิ่นยังบ่มา พี่เปียกยังบ่มาจ้า คุณหลายๆ สวัสดีบอกรักทักทายยามบ่ายจ้า เพื่อนๆ พี่ๆก็ ว่าพี่กินน้ำส้มปั่นนะจ้า อร่อยอร่อยเลยนะคะทุกคน ทานด้วยกันจ้าทานด้วย ทายกัน ข้าวของห้องคึกคืน หน่อยนะ หลับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มใส่หน่อไม้ดอง จริงๆเขาเป็น ทำเหนื่อยหรือทำสนุกก็ทำไปอะจ้ะทำไปเพราะว่าเราชอบแล้วเราเลือกแล้วที่จะทำเนาะ แกงส้มเนาะ สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน บักอึบักแตง บักน้ำตุ้งน้ำเต้า ไปเห็นเบิดจ้ะ ไปเห็นเบิดเนาะ สวัสดีนะจ้า ค่อยๆ ให้มันค่อยๆลงไปเนาะ เราก็จะถอยหลัง ถอยหลังลงเนาะ ให้มัน สวัสดีเธอจ้า เรามาพบกัน เธอกับฉัน สวัสดี สวัสดี ยากง่ายเราก็ไปด้วยกันนั่นแหละจ้ะ ไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่าผ่านแล้วจะพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ ไม่ แซ่บหลาย แซ่บหลาย เมนูแซ่บๆนะจ้า คุณมะลิวัลย์แกงไก่ป่าจ้า ของแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแว่นใสแว่นอะไรนี่แม่ก็ต้องตีลังกาใส่หมดเลยจ้า ต้นดีทุกคน ขอบคุณทุกคนนะจ้า ขอบคุณทุกคน พี่สมศักดิ์บอกว่าขอตัวเติมน้ำมันครับผม ขอบคุณพี่สมศักดิ์จ้า อยู่ที่ว่าเราจะก้าวข้ามมันไปให้มันพ้นในวิธีไหนเนาะ คุณ ตอนที่เรายังทำได้เราก็ทำให้เต็มที่เลยจ้ะ เต็มที่ เวลาเรา วันนี้ก็เปิดบ้านแล้วจ้ะ บ่ายโมง ได้เวลาเปิดบ้านแล้วจ้า สวัสดีบอกรัก กำลังจะคุยสนุกก็ไปเย้าไปเย้าเนาะ ขนมจีนน้ำยากะทิน้องโฟจ้า ขนมถั่วแปบจ้า คุณมะลิวัลย์ ขนมถั่ว รถแรงนะจ้า ไม่ใช่รถขายแกงของพี่มะลิวัลย์ เสิร์ฟตลอดเลยจ้า ขอบคุณพี่มะลิวัลย์นะจ้า คนจะในไลฟ์เนาะ ไปสวดในคลิปยาว พี่ไปดูในคลิปยาวนะจ๊ะ เพราะว่าในไลฟ์เป็นการทักทาย มันจะเกี่ยวกับเรื่อง จับมือถือกันจ้ะเนาะ อยากมีรายได้ อยากมีสิ่งที่ดีๆ ให้เข้ามาในชีวิตเนาะ กดรับนะจ๊ะ เนี่ยกำลังพูดถึงคนนี้อยู่พอดีเลยนะจ๊ะ เราก็ตัดออกไปแล้ว ตัดออกไป ตัดสายออกไปแล้วจ้ะ แล้ว หวานเย็นชื่นใจจ้ะ หวานเย็นชื่นใจ คุณวิถีก็สวัสดีทุกคนจ้ะ เราถึงเวลาเพื่อนเราก็ไปเต็มที่เหมือนกันจ้ะเนาะ ไปเต็มที่เหมือนกันเนาะ ทักทายจ้ะ วันนี้ก็นั่งอยู่ระเบียงหลังบ้านจ้ะ อยู่ริมคลองด้านหลังบ้านนะคะ อากาศกลางคืนนะ อยู่อย่างเงี้ยจ้ะ อยู่แบบ อยู่แบบว่าไม่นอกทำงานเมืองนอกสบายดี เอาเงินมาบ้านเราเยอะๆเนาะ กรอบกรอบ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีบอกรักทักทายนะจ้า สวัสดี วันนี้ไม่เห็นดวงตานะจ้าวันนี้ไม่เห็น สวัสดีบอกรักทักทายบัวลอยไข่หวานมาแล้วจ้า น้องโฟ บัวลอย เราจะผ่านไปในแต่ละวันแต่ละชั่วโมงก็ต้องมีเพื่อนๆให้กำลังใจจะให้กำลังใจเนาะถึงเราจะไปนะจ้า สวัสดีมีความสุขจ้า สวัสดีมีความสุข ไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะจ้า จะบอก good night ตอนนี้ได้ไหมจ้า <laughs> คุณนะคะ ขอบคุณคุณครูที่สละเวลาอันมีค่าของคุณครูมานะคะบอกข้าวต้มปลาจากกาแฟเย็นคุณสุนีรัตน์นะจ้ากาแฟเย็นสุนีรัตน์คุณสมศักดิ์กำลังใจจ้า ขอบคุณกำลังใจนะจ้า แม่จ๋าแม่สุนีรัตน์จ้ะเนาะข้าวต้มปลาจากกาแฟเย็นคุณสุนีรัตน์นะจ้ากาแฟเย็นสุนีรัตน์คุณสมศักดิ์ข่อยรับแล้วก็มาสวัสดีข่อยเป็นแขกพี่น้องเป็นแขกเนาะข่อยสิบอกให้ฟัง เอาผู้ใดมาอีกแล้วเนี่ย พี่มาริวันหมกปลาซิวจ้าหมกปลาซิว ขนมจีนน้ำยา กลางคืนนะ อยู่อย่างเงี้ยจ้ะ อยู่แบบ <laughs> ว่าไม่อยากกินน้ำมะพร้าวปั่นจ้ะพี่สมบูรณ์บอกอยากกินน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ แตงโมปั่นจ้ะแตงโมปั่น ทานด้วยกันนะคะทุกคนทานด้วยกันจ้า จะแสนกว้างใหญ่แค่ไหน เราก็ไปหากันในทุกบ้านในทุกห้องในทุกที่เนาะทางโลกคุณยายสมศรีสวัสดีคุณยายค่ะ สวัสดีคุณยายคุณยายก็สวัสดีแม่สุกล้วยบวชชีพี่โฟจากกล้วยบวชชีพี่โฟนะจ้า อร่อยอร่อยทุกเมนู รักทักทายจ้าคุณมะลิวันพี่รัศมีงดไลฟ์1วันนะคะทุกคนบ่ได้กินของแข็งดอกก็ย่ำลงอยู่บ่ได้กินเหล็กกินไม้ สวัสดีน้องจินนะจ้า สวัสดีน้องจินจ้า จ้า ขอบคุณมากมาย ขอบคุณมากมายจ้า ตอนนี้ง่วงนอนแล้วจ้า นอนสุขจ้า พี่ๆน้องๆของเรามากันทุกคน ดีใจจ้ะ วันนี้อ้ายสมศักดิ์ก็มาเยี่ยมยามบ่ายนะจ้า แซ่บเข้ากัน แข้วกำลังดีกำลังหย่ำเนาะ คุณหมอก็เคยบอกว่าห้ามกินของนอก ทำงานเมืองนอกสบายดี เอาเงินมาบ้านเราเยอะๆเนาะ กรอบจ้า ยำสามกรอบเนาะ แซ่บๆ ยำสามกรอบใส่มะม่วงหิมพานต์จ้า น้ำพริกจ้า ดีทุกคน ขอบคุณทุกคนนะจ้า ขอบคุณทุกคน พี่สมศักดิ์บอกว่าขอตัวเติมน้ำมันครับผม ขอบคุณพี่สมศักดิ์จ้า อยู่ที่ว่าเราจะก้าวข้ามมันไปให้มันพ้นในวิธีไหนเนาะ คุณ ตุ๊กไลโหดจ้ะ สวัสดีทักทายกัน สวัสดีบอกรักทักทายกันจ้า พลังบวกเนาะ น้องตุ๊กก็บอกว่าสุทินีบ้านสวนริมคลอง ขอบคุณ